Tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā.
นี่
หนังไม่เหนียวเลย
แม่ร้องไห้เลย ไม่ละ ไม่ละ ไม่
เต้าเย้ยแม่นางกวัก ไม้อยากแย่ ไม้แย่ยอ ปลุกเสียงไห้ตีกลอง ปลุกเสียงหน้าของสาว สาววัดอ้างมือเว้น สาวฟันเห็นมือคำ คำบ่คำปันเดิก เด็กบ่เด็กปันตา มาเล่นบาบ้านกลาง มาเล่นงานก็ปี พระพุทธใสจะใส่ปิจาประกอบ มาออกรอบคือซาเข้าเบื่อ สาวอมเจีย เรียนน้ำเลียตา ลุกจากป่ามาตักมาตัก ไม่ขานหัวบากตักน้ำขึ้นแพแกน้ำขึ้นหัว เต้าเย้ยแม่นางกวัก ไม้อยากแย่ ไม้แย่ยอ ปลุกเสียงไห้ตีกลอง ปลุกเสียงหน้าของสร้าง สาววัดอ้างมือเว้น สาวฟั นเห็นมือคำ คำบ่คำปันเดิก เดิกบ่เดิกปันตา มาเล่นบาวบ้านกลาง มาเล่นนางกวักมีก็มีตาใส ตาใสเป็นตาประคอง หน้าออกลอกคือซากข้าวเบียร์ สาวอมเจียในน้ำเลียทา ลุกจากป่ามาทักมาทาย ไม่ขานหัวบากตักน้ำขึ้นแค แกน้ำขึ้นเฮีย เต้าเยยแม่นางกวัก ไม้อยากแง่ไม้แย่ยอ ปลุกเสียงไห้ตีกลอง ปลุกเสียงหน้าของช้าง สาววัดอ้างมือเว้น สาวฟันหินมือคำ คำบ่คำปันเดิก เดิกบ่เดิกปันตา มาเล่นบาวบ้านกลาง มาเล่นนางกวักมีก็มีตาใส ตาใสเป็นตาประกอบ หน้าออกลอกคือซากข้าวเบียร์ สาวอมเจียเลยน้ำเลียทา ลุกจากป่ามาทักมาทาย ไม่ขานหัวบากตักน้ำขึ้นแค แกน้ำขึ้นเฮีย เต้าเยยแม่นางกวัก ไม้อยากแง่ไม้แย่ยอ ปลุกเสียงไห้ตีกลอง ปลุกเสียงหน้าของช้าง สาววัดอ้างมือเว้น สาวฟันหินมือคำ คำบ่คำปันเดิก เดิกบ่เดิกปันตา มาเล่นบาวบ้านกลาง มาเล่นนางกวักมีก็มีตาใส ตาใสเป็นตาประกอบ หน้าออกลอกคือซากข้าวเบียร์ สาวอมเจียเลยน้ำเลียทา ลุกจากป่ามาทักมาทาย ไม่ขานหัวบากตักน้ำขึ้นแค แกน้ำขึ้นเฮีย เต้าเยยแม่นางกวัก ไม้อยากแง่ไม้แย่ยอ ปลุกเสียงไห้ตีกลอง ปลุกเสียงหน้าของช้าง สาววัดอ้างมือเว้น สาวฟันหินมือคำ คำบ่คำปันเดิก เดิกบ่เดิกปันตา มาเล่นบาวบ้านกลาง มาเล่นนางกวักมีก็มีตาใส ตาใสเป็นตาประกอบ หน้าออกลอกคือซากข้าวเบียร์ สาวอมเจียเลียน้ำเลียทา ลุกจากป่ามาทักมาทาย ไม่ขานหัวบากตักน้ำขึ้นแค แกน้ำขึ้นเฮียน เต้าเยยแม่นางกวัก ไม้อยากแง่ไม้แย่ยอ ปลุกเสียงไห้ตีกลอง ปลุกเสียงหน้าของช้าง สาววัดอ้างมือเว้น สาวฟันหินมือคำ คำบ่คำปันเดิก เดิกบ่เดิกปันตา มาเล่นบาวบ้านกลาง มาเล่นนางกวักมีก็มีตาใส ตาใสเป็นตาประกอบ หน้าออกลอกคือซากข้าวเบียร์ สาวอมเจียในน้ำเลียทา ลุกจากป่ามาทักมาทาย ไม่ขานหัวบากตักน้ำขึ้นแค แกน้ำขึ้นเฮียน
เอ้า เข้าแท้ยัง
แม่นางกวัก เข้าแท้แล้วยัง เข้าแท้แล้วเต้นขึ้นแฮง
เออ
ห้ามเอ่ยเลขนะ
แม่นางกวักเข้าแท้นั่นน่ะ เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย เป็นเข้าเบิ่งดู
อ้าว ชื่อหยัง ผู้หญิงชื่อหยัง ผู้หญิงนะ
ชื่อว่าจังใด แม่นางกวัก ขยับหัว ชื่อว่าจังใด
เออ
แม่ปางแก้ว
อ้าว วันนี้เขาเลี้ยงได้ฮับบ่เนี่ย พยัคฆ์ฮูเนี่ย ผู้มีโชคมีลาภเขาเลี้ยงข้าวไหว้ไปเนี่ยได้ฮับบ่ ได้แล้วพอใจบ่ ถืกใจบ่ล่ะ นะ ถืกใจบ่ งวดเนี่ยเขารออยู่ในงวดวันที่ 1 เมษา 65 เนี่ย หวยใหญ่หวยรัฐบาลหวยไทยนะ เพิ่นรออยู่เนี่ย นี่ให้เพิ่นอีกได้บ่ล่ะ
เขียนสวยๆ ด้วยเนาะ นะ
ได้
สวยๆ เลยนะ
บอกเพิ่นเลยบ่ล่ะ นะ เพิ่นท่าเนี่ย เขียนตัวใหญ่แท้
อย่าเอ่ยนะ
โอ้ บัดนี้ เออ
มันเลขอย่างอะแม่
คืออะไรวะ
เออ มันเขียนบ่ค่อยชัดแม่ บ่ค่อยฮู้เรื่องตัวเลขเนี่ย
พอ
เออ ตัวเลขนี่บ่ค่อยชัดเนี่ย เอาชัดๆ เลยแม่
พอสามตัวตรงๆ บ่ได้บ่ เลขท้ายรางวัลที่ 1 เนี่ย วันที่ 1 เมษาเนี่ย ขอสามตัวตรงๆ เนี่ย
สามตัวตรงๆ
เอาแม่นๆ เจ๋งๆ ไปเลยเด้อ
หมอลำกัน จัดไงจัดเต็ม
นี่ เป็นไง
โอเค
อ่า
อ่านเลย
จริงๆเหรอ
เดี๋ยวเพิ่งลบนะ
พูดเลยแป๊บแป๊บ
เอาไทยด้วยแม่
ต้องมาถ่ายตรงชั้นนี้มันจะเห็นชัดมั้ง
เออ
ฉันไม่ใช้หน่อย
เอ้า
ขออีกรอบนึงรอบนึงแม่
ไอ้รอบนี่แม่ไอ้อีกรอบอีกรอบ
เออ มันไม่ค่อย
อ่ะ
หนึ่ง
ซัดมันไม่ค่อยซัดเอาสามตัวตรงๆเมื่อวันที่1 เมษายนใช่ไหม
อ่ะค่อยๆอีกรอบนึงไงเอาความ
เออหนึ่งเมษา
เอาให้
มั่นใจ
เด้อเอาที่หนึ่งเมษา
ซัดซัด ซัดซัดเด้อแม่
โอ้โห
โอเค
จะหายได้เนาะเล็กเหลือ
สาธุ
สามตัวเลยนะแม่นะไม่ต้อง
กูเอ้ย
เด้อแม่
กลับ
สองตัวเด้อสองตัวว่าสองตัววันนี้ให้อีหยัง1
สองตัวนี้ไม่ค่อย
เมษาเอาตรงๆคือเก้าเด้อ
เออ
อ่า
แม่เด้อ
เอออ่ะ
งวด1 เมษาเนี่ยสองตัวอ่ะให้เล็กอีหยัง
สัญญาพูดสั่งต่อหน้าท่าไหม
เออเอาตรงๆนะแม่
ไง
เออ เออบักคนเนี้ยชัดเจนบ่ โอ้โห
โอ้
เอ้ย
มาแล้วแม่จ๋า
โอ้โห
แม่
หายากแล้วบักคนเนี้ยเล็กตัวเนี้ย
มันอันหรือเปล่ามันจะได้ไหม
หมดแล้ว
โอ้แม่จ๋า
โอ้
เต็มเต็มเลย
เลขที่ให้ แม่มันอันหรือเปล่า
อ่านบ่เนี่ยแม่เลขเนี้ยอ่านบ่
มันจะออกบ่ละแม่มันอ่านบ่
อันไปแล้วล่ะตา
เอออ่านบ่เนี่ยแม่อ่านบ่ อย่าให้เขาอ่านเด้ออย่าให้เขาอ่านเด้อมันเนี่ย
อ่านก็ซื้อแล้ว
โอ้ย
ขาว
เอออืม
โอ้ยมันอ่านก็บ่ได้ทั้งแม่งานนี้
สองตัวพอได้แล้วสามตัวตรงๆอ่ะ
แม่สามตัวไปเลยเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีแม่ชอบอะไรลำโยอะไรวะเขาเอ่ยอย่างวะ
ถ้าถูกอยากได้อะไร
อยากอยากอยากฟังหมอลำหรือจะฟังลิเก
หมอลำหรือว่าจะเอาลิเก
เอออยากได้หมอลำหรืออยากได้ลิเก
สามตัวตรงเป๊ะนะแม่ไม่ต้องกลับเลยนะจะต้องได้สักอันเนี่ย
เนี่ยเขาอีลง
300,000ขึ้นนะแม่นะ
เขาอีลงขั้นกันเนี่ย
ไม่งั้น โอ้ยบอกไม่เอาอะไรเลยเหรอ
บอก
อ้าว
อ้าว
แม่ถูกหรือเปล่าสามตัวตรงเปี้ยเนี่ย
แม่ แม่บอกเอาแม่ไม่เอาหมอลำแม่ไม่เอาลิเกแม่จะเอาอะไรคะ
ออกบ่
แม่อยากได้อะไร
แม่อยากได้อะไรอ่ะแม่อยากได้อ่ะ
เออไม่อยากได้อะไร
ก็อย่า
อย่า อย่า
อย่า โลภ
เออว่ะ
โง่
ปวดที่
อย่าโง่
ไม่
อย่าโง่
โอ้
ไม่
อย่างโง่คือ
อย่างน้อยเกลือนะ
ตรงนั้นแหละ อย่างโง่ก็คืออย่าง นั้นแหละ
อย่างโง่ว่าอยากเอาอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
อืม อ่ะแม่อีจากมือฝนตกเนี่ย
เอา
ถามก่อน เอออีจากมือฝนตก
เดี๋ยวเขา ซื้อสมมติ สองมื้อ
2 วัน
สองวัน
นะ
ก็ของหลานเด้อแม่เอ้ย
สอง สองสองโตมันอันแล้วอะสามโตเนี่ยจะได้ตรงตรงบ่
อันนี้เขาบทไหน
พอให้ได้ตรงตรงเด้อ
เขาบทไหน
ได้บ่แม่สามโตเนี่ย
เดี๋ยวถามเขาให้
เอาวันเดียวจบท้ายก่อน
ถ้าเขาว่างนะ
เอ
ไอ้
อ
ถามพวกว่าง 30
ทำ จัดไปให้อย่าให้เสีย
3 ไม่ใช่ 31 เออ
อย่าให้
ก็
โอ้
โง่
โอ้
สาธุ
ได้
หมายถึงคนถามหรือว่าหวยคะ
ถ้าได้นะแม่อยากได้อีหยังถ้าได้สามโตตรงๆเนี่ยแม่
อยากแทน
คนถามใช่ไหม
อยากได้อีหยังแม่บอกมาดู
คนถามเหรอก็
เดี๋ยวลุกๆอีห่ามาให้อยากได้อีหยังถ้าได้สามโตตรงๆเนี่ย
บอก
บอ
บอก
พอใจแล้ว
ไม่อยากได้อะไรเลย
ไม่อยากได้อะไรแล้ว
อืม
แสดงว่าวันนี้ทำดี
โอ้วันนี้อิ่มน้ำสำราญมาเนี่ย
เราเอาเสื้อผ้างามๆให้แม่
โหนานมากวันเนี้ย
เขาอยากได้เสื้อผ้างามๆบ่ชุดงามๆไหม
สามคนลำสวยไหมแม่
อยากได้บ่ อยากได้ชุดงามๆบ่
ไม่
สามคนเขาลำสวยไหมแม่
ถ้าอยากได้ชุดงามๆอี
ถ้าเกิดบอก
ถูกใจไหม
ซื้อชุดงามๆให้อยากได้บ่
ขึ้นมานี่ฮาเลยนะ
ผ้าเนี่ย
พอ
อ๋อ
พอใจ
พอได้
พอได้
ถูกใจเด้อแม่เด้อเนาะฮะ
เจ็ดสีไปเลยว่าอาทิตย์ละอาทิตย์วันละสี
พอได้ดิ
ไม่
พอได้เขาลำมาเขาลำให้
ใส่สบายสีแดง
นะคะเขาลำสามคน
ผ้าถุงเขียวป่ะ
อ่ะ
ตะขาบมา
เออ
ได้ยินว่าไหมแมนบอสตะขาบนะ
มักใส่ชุดไทยเนาะแม่เนี่ย เดี๋ยวอีจัดให้
เออเออ
ชุดไทยเจ็ดสี
เมื่อกี้ใครถามว่าอะไรเออเนี่ย
ใส่สบายสบายสี
ใส่สบายสีแดง
นู่น
สีแดง
ชอบสีแดง แม่ชอบสีแจ่ม
เดี๋ยวอีจัดให้ชุดงามๆนะแม่นะ
ไม่ใช่แม่จะให้ซื้อ ว่าที่เขามาเนี่ยคือเขาใส่สีนี้ใช่ไหมเนี่ยที่ถาม
เมมเต็มแล้วมั้ง เมมเต็มแล้วมั้ง แซ่บปะเมื่อวาน
สามโตตรงๆ สบายเจ็ดสี โจงกระเบนเจ็ดสี
รวย รวย รวย
ผ้าถุงสามเจ็ดสี
สาธุแม่ให้รวยทุกคนนะแม่เนาะ
งวดนี้นะ ถ้าได้สามโตตรงๆ
รถการจะมาพอดีป่ะ
เดี๋ยวอีจัดชุดงามๆ ให้
ไม่ได้มัน
รองเท้าแก้วชุดงามๆ สบายเจ็ดสี
บริการด้วย
เจ็ดสี
เมื่อเช้าเด็กน้อย
เลขที่เขียนเมื่อเช้า
เมื่อเช้าเด็กน้อยเขียนมาใช่ไหมแม่
เมื่อเช้าที่เด็กน้อยเขียนแม่นบอ
เออ เด็กน้อยเขียนแม่นบ่
122 นี่ชนเลยเนาะ
พอได้อยู่ ไม่ใช่ ไม่ใช่
ตาหลวง ตาหลวงจ้ะ
ฮะ บ้านได้บ้านหมอเหรอ ทำอะไรอีกไหม ใครจะลองจับไหม
เอาแล้วแม่แค่นี้หนูก็ดีใจแล้วแม่ให้พรหนูรวยหนูก็
เออ รวยทุกคน
เออ แม่หนูได้รวยอะ สาธุ
เดี๋ยวจะท่องให้ใหม่
งวดนี้
รวยงวดนี้นะแม่
งวดนี้นะแม่ ถ้าได้เงินแสนนะ สามโตตรงๆ นะ เขาอีหาหมอลำมาให้ จะหาลิเกมาให้ แม่อีเอาบ่ แม่อีเอาบ่
เนี่ย
บ่มักดนตรี ไม่มักดนตรี
เอาอย่างนี้แม่ต้องเอาสามตัวตรงนะ แม่บวชพระเด้อ วันที่ 10 อะ
เอา
วันที่ 10 บวชพระเด้อ
เอาบ่แม่ รำวงย้อนยุคเอาบ่ เอารำวงย้อนยุคบ่ สามโตตรงๆ นี้ได้รำวงย้อนยุคแท้
อ๋อ
บ่มัก
เออ ไม่ชอบคือเพลงอะถาม
เอา
แบบเมื่อเช้า เอาแบบเมื่อเช้า ยิ่งใหญ่
เอาเมื่อเช้านี่จ้า โอเค
เมื่อเช้า
ไม่เผื่อแผ่ด้วย
เออ
คนแก่ได้กินด้วยนะแม่เนาะ
โอเค
ไปทำบุญทำทานให้คนแก่ด้วยเนาะ
ทำทานไป
หนูเอาไปให้คนแก่
โอ้ คุณครู
แก่
มันอ่อน ไม้มันอ่อนแล้ว
นี่นะ เอานี่นะ
คุณครูต้องเอาไม้แข็งๆ คุณครูต้องเอาก้านกล้วย เช่นก็คือได้คุณครู
พระเจ้าลงโทษ
อ่ะ ผ่านยัง ผ่านยัง
ไปแล้ว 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 ไปแล้ว
โอ้ ไปแล้ว เข้าไปไวเนาะ
สาธุ
เอาแล้ว
แค่ไหนเนาะเนี่ย ไปได้ยังเนาะ
อ่ะ
มีอะไรกันเนี่ย
ไปเที่ยว โอ้
อยากได้หยัง อยากได้หยัง
เออ ได้ยังอ่ะ
เออ อยากได้หยังบอกมาดิ
อย่าเอาหยัง อย่าเอาหยัง เขียนเลย เขียนเลย
อยากได้หยัง
อ๋อ อย่างเมื่อเช้าพอทำแล้วก็
เมื่อเช้าก็มี 40 นะ 40 เชียงทุน
ไม่เป็นไร
ให้คนแก่ได้บุญนะแม่
เออ
40 เชียงทุน
ไปแล้ว
เดี๋ยวนี้ก็ไปแล้ว ปีว่าอีห่านี่ว่าหลายว่า